ไปครับซมเบื้องในพี่นอ้องเบื้องในอยู่ในป่าเนี่ยเบื้อง่าจะมีอย่างอยู่เบื้องไหนพี่นอ้องอันนี้จะเป็นเบื้องนอกที่ท่านผสชมเบื้องออกจากหยักพี่น้องหยักแรนเนียมออกไปทางเดินเบื้องนอกนก,นอก็จะเห็นประมาณนี้เราอยู่ไปเบื้องชุดเบื้องในนี่ระบางหัวต่ำแล้วก็จะมีอุ้คนคิงลูกออกไปก่อนเพราะว่า ถ้ามาต้องมาสีสว,สวยมีคนเข้ามาหลายจากท่้วนไปหรอสบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ youtube สบับปะนามาตอนที่2ที่งานโซบสบูปสัาจารดจนพาทำซุมไปับซุมเบื้องในพี่น้องเบื้องใน,น,อ,งนอ,งอยู่ในป่าเนี่ยเบื้องว่าจะมีอย่างอยู่เบื้องไหนพี่น้องต่อจากตอนที่แล้ว ก่อนจะไปติดตามพระสงฆ์ประอฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องยูทูบสวรรค์มนานเด้อท่านผู้ชมฆเพื่อจะได้รับวิดีโอใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมในตอนต่อไปพี่น้องวันนี้จะพาพระสงฆ์เข้าไปไหนอยู่ในโซนไหนจะเป็นอะไรเข้าไปเบื้องบนไหนกันเข้าไปปากหยักเออเบิ่องบนไปได้บ่นีโอ้มีมีคนเดียวบวกกล้าเข้าเนาะอืม ไเบื้องไหนนี่จะเห็นอยู่เบื้องไหนทางเบื้องไหนก็จะเห็นหูป,ปั้นต่างๆที่เพื่อนได้แกะปั้น,นไว้อยู่ในนั้นพี่นอ้องดูที่สวยงามพี่นอ้องนี่แต่ว่าในป้ายนี้เพื่นก็จะมีคําเตือนผู้สูงอายุ50ิปีขึ้นไปบุกวันขึ้นเพราะว่าย่านมีความเสี่ยงพี่นอ้อง <c oughs> ย่านพลาดเดินมือเดนินลงมเนี่ย yeah. เบิ้งเข้าไปเบิงังในอ่ะมาข้ามโพดพี่นอ้องมาเมื่อนี้ถือว่ามามืดมาข้ามหัวแรงก็เลยว่าบูเห็นแขกเออเมื่อมีแมวนอนอยู่ในไมียวมียวเมียมียวมีแมวพี่น้นองมีแมวนอนอยู่ในกูเมียวเมียวเมียวนี่ทางเบื้องในพี่นอ้องทางเบื้องในหยัก เข้ามาคนเดียวมาหนีถือว่าแขกนี่ถือว่าเพื่อนเริ่มท่านยอยกลับแล้วพี่น้องเลยมันสีแรงๆอะไรดิญาตเวลาว่างๆมาอ๋อเปิดคันใดโอ้นี่ดีคันใดจะเป็นคันใดขึ้นระวังหัวตาพี่น้องเนี่ยขึ้นจุดนี้อ่ะเึ้นไปก่นอนอึบอ๋บผมมีแขกเลยพี่น้องเลย มาหัวข้ามโพดนี่ในส่วนเบื้องไหนก็จะเห็นหูปั้นเส้นกันพี่นนองสั้นที่สองสวยงามพี่นนอะก่อนอื่นต้องขอขอบใจเอฟซีนะาฮะทุกคนที่อหาการสนับสนุนช่องยูทูบสวรรค์บรรณาด้ไว้ดีสามเอมาด้วรำมุมสมนี่สวัสดีครัเบื้องไหนจะเป็นแบบนี้สวยงาม,ม่พี่เนอะบัดนี้จะย่างจะย่างขึ้นไปบนสุด หลังคาก่อนพี่น้องนี่มีคันไดอีกค่อยขึ้นพี่น้องให้ระวังหัวต่ำนี่เพราะก็จะเตือนอะไรระวังหัวต่ําถ้าว่าผู้สูงนี่หัวมักต่าพี่น้องก็เลยว่าเกียรติไประวังตกคันไดระวังหัวตำ่ำค่อยๆขึ้น,นเบิงเบิงในออกเบิงนอกนี่ สวยงามนี่งามพี่น้องอ้อเบิับงในสู่เบิังนอกสวยงามปึ๊บอ้มอ,อมหอบก่อนพี่น้องก็จะย่างขึ้นไปส่วนบเบังเถิงนี่เบังนี้ก็จะเป็นโอ้มี อุป,ปัตต่างๆพี่นอ้องเอาแตโซนเบื้องนอกมาให้เบึงมาคนเดียวบุกกล้าเข้าไป <c oughs> ก็เลยได้เห็นแตเบื้องนอกคือถ้าประสรงห็นอันนี้นี่สวยงามพี่นอ้องปึ๊บเบื้งนอกเป็นอะไร อันนี้จะเป็นเบื้องนอกที่ถ้าผสม,มเบื้องออกจากหยักพี่นอ้องหยักเลเนียมออกไปทางเดินเบื้องนอกก็จะเห็นประมาณนี้นี่ทุบปั้นต่างๆพี่น้องจะมีถ้ามีผู้อธิบายจะมีผู้อธิบายจะ,ะประวัติต่างๆที่ไปที่มาที่ไปที่มาที่ว่าเป็นทุบปั้นอยู่ในนี้ก็จะมีประวัติพี่น้องเลยต้องมีผู้ที่หูจักหรือว่า บรรดาทาพผุ้ชมก็สามารถสอกค้นหาโยต์ตามเอกสารพี่น้องสามารถเบิ่งได้ว่าประปัติความเป็นมานี้วนนนะันนี้จะไปเบิ่งขันได้เบิ้งนั่นพี่น้องนี่เข้าไปเึ้ื่อนไปฮอดเบิ้งสุดโอ้มีนม้ำระมัดระวังพี่น้องไว้ นี่สูตรพวกนี้นี่ระวังก็จะมีปลายห้ามค่อยๆขึ้นหัวต่ำอึบอึบตึกมาคงชื้อกก่อนเอเอ,เอ,เอ,เอถ้าได้มีแขกของเกลียวบ้าน,นะพี่น้องเลยใครเนี่ยมาคนเดียวมันย่านพอดีมีแขกมา,านี่นินระวังมืน่นพี่น้องอันนี้นะอึบนี่มะะหดหัวหนักละเขียวว่า จอมถึงนี่สังเกตเบิง่งหางหยักสวยงามที่ว่าเป็นเอกลักษณ์หนึ่งที่ว่าเพื่อนเหตุว้นี้เพื่อนก็บริได้ทาสีเติมอาศัยเป็นสีแบบธรรมศาสตร์ที่เพื่อนได้กอ่อสร้างเบื้องต้นนั้นใน่วนบ้นก็จะเป็นส่วนคลายเครื่องเป็นบนเวทีแสดงศิลปะดนตรีในงานต่างๆในส่วนบนนี้ก็จะเป็นพระพูดทั้งหูคือทําผส้มเห็นอยูน่นี่สวยงามพี่น้อง ในปี2 0พัสน,สนสาอิดม่นสมมาเสาเสาสนองในในสองปีผ่านมาสมมาสัษาน้ำท่วมพี่น้องระดับนี้เกืบอบสองเมตรนี่น้ำท่วมนี่มาในโซนเบื้องนี้นี่ก็จะเปลียนถนนรถแล่นวุ่นวันวุ่นวายไปถึทงท่าเดือมาแต่ในเมืองไปทางนี้ก็จะไปทาง บ้านหมอกเหี่ยวหมักนาวนาล่องจะไปทางนี้พี่นอ้องในส่วนบางนี้ก็จะมาทางในเมืองทางขวบมิตรภาพเราไทายแห่งที่หนึ่งมาจากใจกลางเมืองเราข้อหลันไม่จัดนะเด็กทว่าในนี้ถ้าว่าเราจะเข้าอยู่ไปเบิ้งจุดเบื้องในนี่ระวางหัวต่ำแล้วก็จะมี อุปั้นต่างๆอยู่ในพี่น้องเมื่อนี่มันบ่มีคนเข้านาครับพวกคข้าก็บอกกล้าเข้าคือกันมันเป็นตาญานพี่น้องนี่มาคนเดียวเนี่ยก็เลยว่าได้เอาภาพไปนี้ให้ทา่านผู้ชมเห็นเลยแต่บอกลงได้ลงไปจุดนี้เลยนี่นี่ือว่ามีจำนวนหนึ่งก็ยังมีแขกก็ยังเลาะสมเดินอยู่ตามเลยพี่น้อง suối à, bà ni chợ nằm xuống tham vô sùm lộn cái bừng chúng chút cái cạnh phía nó xuống đi con nó sẽ xuống thang này là bà lộn thang cầu ก็วสวยงามพี่น้องเลยก่อนอื่นต้องขอขอบใจ FC นะาฮักทุกคนให้การสนับสนุนช่องอยูทุ e สวรรค์นมานาด้วยดีเสมอมาเดินทางผสมเพื่อจะได้ทับวิดีโอใหม่ๆมาใ,ใ,ให้ทา่านผสมได้ับสมในตอนต่อไปพี่น้องไปลงไปเบื้งลุ่มบัดนี่จะพาผู้ชมไปเบิเบง่บงจุดนั้นเบื้องใกล้ๆพี่น้องอ้อม,มองทงนันค่อยลุขึ้นค่อยลง อ๊บจานหัวต่๊บมาจะเป็นหูปั้นนะพี่นอ้องนี่นะโบก้าเข้าไปในพี่น้องมาคนเดียวเอาสภาพเบอ้อนีให้ท่าบูสูมได้ขอบสูมพี่นอ้องเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี้ห้ามแตะต้องห้ามจับห้ามไาย ย่ามันฮักพี่นอ้องถ้าฮักกนจะมีการปรับใหม่ปรับใหม่พี่นอ้องมีแต่เบิง่งกครับส o o ได้ทายฮุบได้นี่อันในส่วนเบิร์กไหนค่อยไปค่อยมาพี่นอ้องมันไปทางใดทางนี้ก็ได้พี่นอ้องทางใดก็ได้ถือว่าท่านผู้มชมสามารถไปฮับส o o ในวิดีโอในปี2024ก็ได้เช่นกันพี่นอ้องทีงมาสองสวัสดิ์นาน,นาก็เคยได้อัปเดตแล้วนี่ขั้นได้ลงุง อีกแค่นึงกับวัดเสียงควรมันอยู่บ้านเสียงควรพี่น้องเึื่งห่างจากทิศบาลเมืองมาตามส้นทางถนนท่าเดือเพียงแต่สาวห้ากิโลเมตรเท่านั้นพี่น้องก็สามารถมาหับสุมฮับเบิงได้อ้อบนี่บางไหนเห็นสวยงามพี่นอ้อง เพราะว่าก็ยังมีแขกท่องเที่ยวกันยังมารับสมพีนอกอกยยังมีอยู่แต่ว่าบมมีผู้เข้าในาน้าผู้ค้าก็ุ่มป้าเข้า,ขามีแต่เอาภาพเบื้องนอกมาให้สมแบบนี้ <S <S พี่จะได้ทำผสมก็สามารถมาหับสมได้มาเบิ่งตัวจริงได้เดอ้ออยู่ที่และทาง บ้านเสียงควนเมืองหาดไสาฟองนะคอลวงไปจันนั่นเองพี่น้องบอกใกล้บกไกลซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางด้านวัฒนธรรมของสซปปลาวพี่น้องนี่นี่บอกสองได้หรือว่าในท้องหยักเข้าสะบ,บัดมองไปบ้งนอกนี่นี่น ส่องหาทางออกก่อนพี่น้องบ้านนะี่ละวังหัวตำ่ำเมื่อเข้าไปก่อนพี่น้องเข้าไปคนเดียวนี่เห็นบ่โอูปันต่างๆถ้ามีผู้อธิบายจะเข้าใจดีนะครับ ทุกๆอย่างที่ว่าเปลนหุปั้นอยู่ในนี่จะมีความหมายมัดพี่น้อง,องจะมีประวัติต่างๆมีขัน,ขนใดขึ้นไปทุกอย่างถ้ามีผู้อธิบายนี้ที่ว่าหูประวัติที่เพิ่นเห็นมานี้ก่อนอื่นต้องขอขอบใจเอฟซีนาฮักทุกคนที่ให้การสนับสนุนสองอยู่ทุกสัรดาห์บัญหาด้วยดีเสมอมาเด้อท่านผู้ชมเพื่อจะได้ครับวิดีโอใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมมารับชมในตอนต่อๆไปพี่น,น้องอ ลงไปสร้างใต้ดินเลยบาทนี่นอ้อบุญกันนี่มีตุ้มแมวอีพ่อเออมีกระโหลกกระเลกเต็มเลยพ่อกะโลกหลัวนี่โอ้บุกการลงไปพี่น้องมาพูดดียวพี่น้องเลยคนคิงลกออกไปก่อนเพราะว่าถ้ามาต้องมาส,สวยๆมีคนเข้ามาหลายจังนวนพี่น้องเลยนี่ จุดลงก็คือจุดนี้เพระาะว่าเมื่อกี้นี่เขาเข้านี่ต้องเข้าเบื้องถึงต้องได้ออกกลับคืนมาทางเก่าออกได้จอกไปเบื้องนอกอีกหออบ่ดนี้นี่แล้วนี่ทางออกไปนอกนี่ทางออก เออออกปากหย,ยักกาไปเจริญท่านผู้สมวิดีโอตอนที่2นะครับพเจ้าได้นำพาท่านผู้สมได้ัรบสมเบื้องไหนมาตอนนี้อตอนที่2อขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในตอนต่อไป